คุณกำลังแบกอะไรไว้ตอนนั่งหลับตา หลายคนบอกว่าอยากสงบ แต่พอหลับตาปุ๊บ ความคิดฟุ้งซ่านมา ความง่วงมา ความกังวลมาเต็มไปหมด รู้ไหมครับว่านั่นไม่ใช่เพราะคุณบุญน้อย แต่เป็นเพราะคุณกำลังติดหนี้อยู่ต่างหาก ในสมการหลุดพ้น 3 5 4 8 มีตัวเลขตัวหนึ่งที่สำคัญมาก คือเลข 5 หรือนิวรณ์5ครับ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบอาการทางใจ 5 อย่างนี้ไว้น่าสนใจมาก 1. ความอยากได้ ท่านเรียกว่าการเป็นหนี้ รูดความสุขมาใช้ก่อน แล้วต้องตามจ่ายดอกเบี้ยด้วยความกังวล 2. ความโกรธแค้น ท่านเรียกว่าโรคป่วยหนัก กินอะไรก็ไม่อร่อย นอนก็ไม่หลับ 3. ความหดหู่ซึมเศร้า ท่านเรียกว่าการติดคุกที่ขังตัวเองไว้ในห้องมืด 4. ความฟุ้งซ่าน ท่านเรียกว่าการเป็นทาสที่ต้องคอยทำตามคำสั่งความคิดเจ้านาย 5. ความลังเลสงสัย ท่านเรียกว่าคนหลงทางกลางทะเลทราย ถ้าใจคุณยังมีสถานะเป็นลูกหนี้ เป็นคนป่วย หรือเป็นทาส คุณจะเอาแรงที่ไหนไปสร้างปัญญาที่ยิ่งใหญ่ล่ะครับ เคล็ดลับของการ hack จิต คือคุณต้องปลดหนี้พวกนี้ออกก่อน แม้จะแค่ชั่วคราว เพื่อให้จิตได้สัมผัสอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อไหร่ที่คุณวางเจ้าห้าตัวนี้ลงได้ คุณจะพบกับความสุขที่เหมือน อาบน้ำชำระล้างร่างกายจนสะอาด และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง วิธีการปลดหนี้ทางใจแบบละเอียดทำยังไง ผมถอดรหัสไว้ให้แล้วในคลิปเต็มที่ช่อง hackธรรมครับ